選択、
โอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ Alive-A Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็โอ้โห
ありとあらゆる可能性。
คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนี้เลยนะฮะปี 2021 นั่นเองยังไงก็
あまたの異なる世界を作り出した。
สวัสดีปีใหม่กันทุกท่านนะฮะต้อนรับ
しかしその
คลิปใหม่กับโอ้โหเกม Onmyoji อัปเดตใหม่นะฮะบอกได้เลยว่า
多くの物事人々に忘れ去られた。
ภาพสวยโคตรๆนะฮะและนี่ก็เป็น CG ตัวใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่า มันจะดุเดือดแค่ไหนไปดูกันเลย
それらは永遠に廃墟に埋もれ、あなたの一部も永遠に過去にとらわれる。たとえ千年塵に閉ざされても、その傷が消えることはない。けれどその傷は力にもなる。運命に抗い、時に逆らうための力に。
血が全てを解決するというのなら、血を使うべきだ。
もし過去を塗り替え、望む未来を手にできるとしたら、すべての無念を晴らし、すべての死を救えるとしたら。あなたはどうする？運命を変えられればみんなを救える。
やめろ。断りを歪めれば世界が崩壊する。
お前に何がわかる。
放たれた矢は二度と戻らない。
今一度我が血気に合わんがために。
定めを込め戦火に踊れ、数百の闇を晴らせ。いざここで叫べ、時を止めた悪夢の中で、それでも昇る日は美しく。定めをいて
ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู gameplay ว่าจะเดือดแค่ไหนนะฮะ มากันแล้วครับ คือภาพเนี่ยมันสามารถปรับได้สูงสุดมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะฮะ แต่ว่า ตัวผมเนี่ยปรับไว้ ที่ระดับกลางก่อนนะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ frame rate เป็น 60 frame rate นะครับ แล้วก็ความละเอียดเป็นสูงสุดนะ
人の命とは
จะได้เล่นได้แบบไม่กระตุก
本当に短いものだ。
นี่ขนาด โอ้โห ใช้มือถืออย่างนี้แล้วยังกระตุกอีกนะฮะ ต้องรอดูเลยฮะว่าใครเล่นเครื่องไหนแบบปรับ max ขั้นสุดยอดแล้วไม่กระตุกเนี่ยอยากเห็นเหมือนกันนะ นี่ฮะ map มันก็จะเปลี่ยนใหม่นะ detail ก็เป็น detail แบบ คือ map มัน detail ใหม่เลยนะ แล้วก็รู้สึกว่ามัน map มันเล็กลงนะ ตัวละครเราเหมือนตัวใหญ่ขึ้นนะครับ น่าจะแบบปรับเพื่อที่จะให้เกมมันเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะ เนี่ยฮะ จุดที่พวก creep อยู่นะโอ้โหน้ำก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โมเดลฮีโร่เราก็ คือชัดขึ้นไหมมันชัดขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกว่าเดิมมากนะสำหรับตัวละครนะ แต่ก็ดีขึ้นนะฮะ มีความแบบคมชัดขึ้นนะครับ แต่พวก ฉากเอฟเฟกต์อะไรก็ยังเหมือนเดิม เรียบร้อย First Blood ไป นี่ก็เล่นขำๆนะครับ เล่น ไม่ได้จัดอันดับนะฮะ ผมไม่ได้เล่นนานมาก จนแทบจะลืม step ไปแล้วนะฮะเนี่ย
竹の剣は俺の気骨。
เนี่ยฮะดารุมะก็ชัดขึ้นนะครับดารุมะนี่คือสวยขึ้นเลย
俺のお守りでもある。
เนี่ยพวก โอ้โห map ตรงที่โอโรจินี่คือเท่มากเลยนะ เนี่ยลายน้ำนะครับผม นี่ผมไม่ได้น่าจะไม่ได้ปรับไอ้เงาปรับอยู่เนาะนี่ไงมีรอยวิ่งตรงพื้นอยู่นะฮะเวลาเหยียบน้ำนะฮะ
どうした？また誰か。
หญ้าก็สวยขึ้นนะครับ นี่พวกตัวไอ้ตัวกิเลนก็เนี่ยชัดขึ้นนะครับ เท่ขึ้นเยอะเลยมีตัวมาฮะ ขอจิ้มหน่อยแปะแปะ โอ้เนี่ยผมไม่ได้เล่นนานมาก skill ว่าวไป2ทีงงมาก ดีนะเจอคนเขาน่าจะหัดเล่นเหมือนกันนะฮะเนี่ย ไปต่อ แล้วตอนนี้มันมีพวก กิจกรรมแจกของเยอะมากคุณผู้ชมคือเข้ามาเนี่ยคุณได้แน่ๆนะฮะ skin ระดับ น่าจะเป็นระดับ epic นะ1 skin แบบสุ่มนะครับผมแล้วก็มีให้ดารุมะทอง2ตัวมากดสุ่มเล่นได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญมี skin limited ที่เป็นแบบ royal เข้ามาด้วยนะของโอนิคิริ แบบเท่สุดๆอ้าวอ้าวโอ้ยโอ้ยยังไงผม หนีก่อน <laughs> มาเปล่านึกว่าจะตามเฮ้ย อาโอบูซึยาโอ้โห ไม่น่าเลยน่าจะ warp ผม ไม่เป็นไร ยังพอได้อยู่อ่ะโอ้โหเอฟเฟกต์ของ ไอตัว ลุงปลาดุกนี้คือเท่เลยนะ นะฮะ หลายๆตัวนะครับเอฟเฟกต์คือดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คือภาพสวยกว่าเดิมเยอะแล้วก็สังเกตนะคุณผู้ชมไม่ ping เลยนะฮะนี่คือผมใช้เน็ต
敵の式神が消えた。
Wi-Fi นะครับผม คือปกติใช้ Wi-Fi เนี่ยจะ ping มากคืออันนี้ไม่มี ping แบบไม่มี ping ขึ้นเลยนะ ตัวเขียวปื๊ดเลยนะฮะปกติเนี่ยถ้าใช้ Wi-Fi นี้ความเสี่ยงสูงมากนะครับที่มันจะ ping แล้วก็ frame rate ไม่ตกเห็นไหมคุณผู้ชม60 frame rate ค้างเลยนะฮะคือโทรศัพท์ของเพื่อนๆบางรุ่นนะฮะที่มันเป็นพวกของ Android ที่ความละเอียดหน้าจอแบบ รับได้สูงสุดแบบพวก สูงๆนะฮะก็จะมีแบบ90 frame rate เหมือนกันนะครับผม สามารถปรับได้แต่ของ iPhone ยังไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามยังไม่ได้นะฮะ แต่โอ้โหโดยรวมก็ถือว่าลื่นมากแล้วนะฮะ ผมชอบตรงที่ frame rate ไม่ตกนะฮะดูฮะเข้า teamfight นี่เอฟเฟกต์ผม ในการต่อสู้นี่ไม่ได้ปรับเป็นของคนเดียวนะฮะปรับเป็นของทั้งทีมเนี่ย frame rate ไม่ตกเลยครับ60นิ่งนิ่งเลยอะแบบนิ่งๆเลยฮะ เออ เข้าไป ฮะ ping ไม่มีดิ้นเลยนะฮะ ผมว่าอัปเดตรอบนี้คือทำมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ
すぐに撤退して。
แต่ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่งคือผมใช้ iPad เล่นนะฮะ iPad ที่มันเป็นพวกรุ่นเก่าๆแล้วตกรุ่นแล้วฮะผมใช้ Gen 6 นี่คือไม่รอดฮะ เล่นไม่ได้นะฮะเล่นกระตุกมาก ต้องแบบตัวใหม่ขึ้นไปนะฮะ อย่างนี้คนที่ใช้พวก iPhone 6 ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับ แต่ Android นี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้ feedback เลยนะฮะแต่ว่า iPad ผมไม่รอดฮะ <laughs> แต่ iPad ตัวใหม่อะรอดนะ iPad Air Gen ใหม่ของปีเนี่ยรอดอยู่ฮะ ดูนะฮะเอฟเฟกต์ จริงๆมันมีเอฟเฟกต์พวกหมอกอะไรเพิ่มด้วยนะถ้าเกิดว่าใครปรับสูงสุดได้ก็ได้นะมันจะกระตุกหน่อยนะฮะเอาละฮะจังหวะนี้ RO Booster บังอาจมากนะฮะรอบแรกมาตบผม นี่โหตัวนี้คือแบบเท่ขึ้นเยอะเลยนะฮะมันเป็นปลาใช่ไหม ปลาสามหัว เข้าไป ตีเข้าไป มีโอซามูมาช่วยนะฮะ ปั๊บเข้าไปเรียบร้อย ได้ item มาเป็น item อ๋อเป็นเกราะนะฮะ เป็นเกราะนี้ก็ดีเลยฮะ ไปคิวแบบห้าวๆได้เลย เอาตรงไหนดีก่อนเราด้านล่างดีกว่า
すぐに撤退して。
ด้านล่างโหกระตุกกันเพียบเลยฮะอย่างนี้ต้องไปโดดสักหน่อยแล้วโอ้ไม่โดนฮะ ต้องโดดสักหน่อยแล้วจังหวะนี้ปรับไม่โดนใครเลย เนี่ยฮะเรามีเกราะฮะมันทำให้เราโอ้ย2ตัว มานี่ โดนสตัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหมยัง เมาๆหน่อยนะ <laughs> คุณผู้ชมคือแบบโอ้โหไม่ได้เล่นนานมากเยอะเลยอ่ะ ตรงนี้จังหวะนี้ปลาหมึกนะฮะปลาหมึกก็ปรับใหม่ นะคมชัดขึ้นนะฮะไม่เป็นแบบกระหลงโปงละ คือภาพคือดูดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะฮะถ้าเทียบกับเกมอื่นๆนี่ถือว่า จริงๆก็เป็นเกมที่ภาพสวยอยู่แล้วยิ่งมาปรับอย่างนี้คือแบบสวยมากแต่มันจะออกธีมจีนๆหน่อยนะ จากที่มันเป็นธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นจีนขึ้นมานะแล้วก็พวกมินเนี่ยนเนี่ย ก็มีการปรับเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้นี่เขาแจกอันนี้ด้วยนะ
人の命とは本当に短いもの。
สำหรับผู้เล่นที่แบบเติมไป ก็จะมีแบบแจกเนี่ยเห็นไหมพวก object ที่มันเป็นพวก tower เนี่ยฮะก็จะมี skin อ้าวยอมแพ้แล้ว ก็จบไป <laughs> คุณผู้ชม นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับ map ใหม่นะก็มาลองเล่นกันดูใครที่ยังไม่เคยเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับกับ Onmyoji Arena วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีปีใหม่มีความสุขมากๆทุกคนนะครับไปแล้วสวัสดีครับ